ทริปทริปเที่ยวภูกระดึงเนี่ย สรุปโอ้โหเดินผมเดินขึ้นเขาภูกระดึงเนี่ย ตั้งแต่สิบโมงเช้ากว่าจะถึงที่ตั้งแคมป์อะ ประมาณสี่โมงครึ่งโอ้โหเป็นอะไรที่โหดมาก ไอ้ขาขึ้นมาเหนื่อยแล้วนะ ไอ้ขาลงเนี่ยแม่งโอ้ยขาจะหลุดเพราะอะไร ที่แรกผมจองจองจุดกลางเต็นท์ไว้สองวัน แต่ดูแล้วมัน มันจะตื่นเช้าไปดูพระอาทิตย์แม่งดูไม่ไหวหรอกอากาศแม่งเย็นมาก เย็นแล้วลมมันพัดกลางคืนเสียงแต่ว่า บรรยากาศดีจริงครับภูกระดึงอ่ะบรรยากาศดีจริง แต่ว่าถ้าไปแม่งต้องไปอย่างน้อยสามวันสี่วัน แต่ว่า ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มอะไรจะแพงหมดเพราะว่าอะไร ค่าลูกหาบอ่ะเขาคิดกิโลละสามสิบบาทอย่างน้ำสิงเนี่ย อันนี้ผมไม่ว่าเขาว่าไม่ว่าเขาขายแพงนะ เพราะว่าการขนขึ้นเนี่ยมันลำบากจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะขายขวดหกสิบบาทเนี่ยคุณอย่าแปลกใจน้ำสิงหนึ่งหนึ่งจุดห้าลิตรอ่ะ ผมซื้อสองขวดโดนไปร้อยยี่สิบบาท แต่ถามว่าแพงไหมผมก็ไม่แพงหรอกเพราะถ้าให้ผมแบกขึ้นไปเองผมผมก็ไม่มีปัญญาหรอกไอ้ห่า ขนาดกระเป๋าเป้ผมมีแค่เสื้อผ้ากางเกงในเสื้อยืดแขนยาวแค่นั้นกับเสื้อกันหนาว เอาขึ้นไปแม่งยังเหนื่อยเลย อ่าแล้วที่เหนื่อยแล้วผมแม่งนอนไม่หลับคือ ไปนอนจุดกลางเต็นท์แล้วนอนไม่หลับ คือจะนอนหลับตีสองตีสามก็เลยโอ้ย แม่งนอนไม่หลับไม่กลับบ้านดีกว่า แล้วผนวกกับไอ้นี่ไอ้ดัมมี่ไอ้ดัมมี่มันไม่มีใครดูมันด้วย วันนี้กลับมาไม่เจอมันโน่นไปเจออยู่หน้าเซเว่นปากทางบ้านผมอะ ไม่รู้มันหนีไปแลดไปไหนไม่รู้ไอ้ดัมมี่ โอ้มันดีใจเห็นผมกลับมามันดีใจไปไหนแล้วดัมมี่ มันดีใจโอ้เต้นนี่แหละครับ ผมถึงบอกกับผมชอบเลี้ยงหมามากกว่าเลี้ยงแมวเพราะอะไร แมวเนี่ยเวลามันเจอเจ้าของคือมันจะเป็นลักษณะแบบว่า คือไม่ค่อยสนใจเจ้าของอะจะทำนี่ แต่ถ้าเป็นหมานี่นะถ้าไม่เจอกันสักปีสองปีมันจำแม่นเลยนะ จำเราแม่นเลย แล้วมันจะดีใจจนใจจะขาด เอ่อธรรมดาของของของการเลี้ยงหมา เนี่ยเมียก็บ่นว่านี่ทีหลังไม่ต้องเอาหมามาเลี้ยงแล้วนะ โอ้ก็มีหมาก็ดีแล้วมันเราไม่มีลูกก็เลี้ยงลูกแม่งก็เลี้ยงหมาเป็นลูกเนี่ยแหละ โอ้ยจะบอกว่า ภูกระดึงก็เป็นดินแดนที่แบบ มันเป็นดินแดนลี้ลับอ่ะอืมใครใครที่ปากไม่ดีหรือไปทำอะไรไม่ดีอ่ะ อยู่บนภูกระดึงไม่ได้หรอก อืมพูดว่าไงเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางที่นั่นอ่ะเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ภูกระดึงอ่ะ อ่าผมขึ้นไปปุ๊บผมเจอศาลเจ้า เจ้าพ่อผาคำเนี่ยผมยกมือไหว้แล้วขอนอนก่อนเลย <laughs> บอกเจ้าพ่อครับ ลูกขอมาอาศัยนอนสองสามวันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ อย่าถือโทษโกรธลูกเลยนะครับ โอ้ ขนาดบอกกล่าวแล้วนอนไม่หลับผม นอนไม่หลับจริงๆผมเลยกลับบ้านดีกว่า อืมก็เนี่ยที่แรกว่าจะไปเมืองเลยต่อไม่ไปละ กลับบ้านดีกว่า เป็นห่วงไอ้นี่เลยเนี่ย เป็นห่วงไอ้ตัวนี้แหละ แล้วถามว่าโกดังก็เป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงอะไรเพราะเครื่องมือมันเยอะไง อืม รีบกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าปีนี้พาเมียเที่ยวหลายที่แล้ว มันไม่ใช่ว่า จะมาเที่ยวแค่ปีใหม่ปีเดียวมันก็ยังก็เที่ยว เที่ยวหลายที่แล้ว อ่าแต่สุดท้ายแล้วผมบอกเลยผมชอบไปแม่ฮ่องสอนมากกว่า แม่ฮ่องสอน มันวิวสวยกว่า และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ต้องปีนเขา เฮ้ยภูกระดึงนี่คิดว่าจะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละ เอ่อครั้งสุดท้ายที่จะขึ้นแหละ เพราะมีหลายคนบอก ทุกคนแหละบอกคนไหนมาภูกระดึงแล้วบอกว่าไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว ส่วนมากจะได้มาสองสามรอบทุกคนทุกรายอะภูกระดึงเนี่ย โอ้แค่นึกถึงทางขึ้นเนี่ย เดิน เดินหกชั่วโมงอะเดินหกชั่วโมงแบบ อืมพักมั่งไม่พักมั่ง แทบตายขาเขือนี่ ขาแทบหลุดหมดข้อเข่าเนี่ย แม่งโอ้โห ต้องกินหัวหอมไม่เยอะบำรุงไขข้อ ถ้าจะขึ้นนะ อืมโอเค กลับมาบ้านแล้วสบายใจแล้วพรุ่งนี้นอนตื่นสาย แล้วไปนอนนอนจุดคนเยอะๆแม่งก็นอนไม่หลับไอ้เหี้ยแม่งคุยเหี้ยอะไรกันทั้งคืนก็ไม่รู้แม่ง ไอ้กูจะนอนแม่งก็นั่งคุยจิ้ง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 ไอ้คนจะเดินแล้วแม่งอยู่ใกล้ห้องน้ำไหม ไอ้หยาบไอ้เหี้ยนี่ก็เดินมาเยี่ยวไอ้เหี้ยก็เดินมาขี้แม่งก็เดินอยู่นั่นแหละโอ้ยตาย บางคนมันตื่นตีห้ามามันก็คุยกันหลงเหลงหลงเหลง เฮ้ยเลยนอนไม่หลับเลย กลับบ้านดีกว่า สบายใจ พรุ่งนี้ก็รื้อเอามอเตอร์ทองแดงอะไรต่อแค่นี้แหละครับ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว สบายใจ